สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนหั่นแตงโมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นแตงซอนย่านะคะ แตงซอนย่านะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลีลีแบบนี้นะคะ จะไม่ยาวเหมือนตอร์ปิโดนะคะ ที่เราเลือกทรงแบบนี้เพราะว่าเวลาหั่นออกมาแล้วนะคะ ชิ้นเขาจะพอดีนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แตงโมที่แม่ค้าใช้ลูกนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ4โล3นะคะ4โล3ขีดนะคะ120 บาทเนาะ ค่ะเราให้ใช้เป็นแตงเปอร์เซ็นต์นะคะ แตงเปอร์เซ็นต์คือแตงที่คัดเกรดนะคะ แตงที่คัดเกรดออกมานะคะ เนื้อเขาจะแดงแล้วก็ ไม่มีปัญหานะคะ จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมากว่าแตงปัดหน่อยเนาะ ไม่แนะนำให้ใช้ตอร์ปิโดนะคะ เพราะตอร์ปิโดเขาจะทรงยาวนะคะ เวลาหั่นออกมาแล้วมันจะชิ้นเล็กนะคะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะกรอบ เวลาเราแคะเม็ดออกมาแล้วเนื้อเขาจะติดออกมาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แม่ค้าจะใช้เป็นแตงซอนย่าแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นนะคะ ก่อนอื่นก่อนนะคะ ใช้เป็นถาดแบบนี้นะคะ ใช้เป็นถาดนะคะ จะใช้ถาดกลมถาดเหลี่ยมก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราหั่นผลไม้อ่ะ บางทีอ่ะมันจะมีน้ำผลไม้ออกมานะคะ ถ้าเราใช้เป็นเขียงเนาะ มันก็จะไหลออกตามขอบนะคะ ให้เราใช้เป็นถาดแบบนี้โอเคกว่าเนาะ ถาดแบบว่ามีขอบแบบนี้เนาะ ค่ะ เวลาน้ำเขาออกมาเขาก็จะอยู่ในนี้แหละ ไม่ทำให้หกเลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นนะคะ อันดับแรกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายออกก่อนเลยนะ เวลาที่เลือกแตงโมนะ ใครที่เคาะไม่เป็นนะคะ ให้ดูที่ขั้วก็ได้นะคะ ให้ขั้วเขาแห้งๆหน่อยนะ ให้ขั้วเขาแห้งๆหน่อยนะ มันจะออกแดงแล้วก็ออกหวานนะคะ ออกหวานกว่าขั้วที่เป็นขั้วสดนะ เมื่อกี้เราตัดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดหัวอีกรอบนึงนะ เราจะหั่นทีละครึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะผ่าครึ่งอีกทีนะคะ ผ่าครึ่งอีกทีนึง แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราหั่นทีละครึ่งนะคะ หั่นทีละครึ่งลูกนะคะ ให้คว่ำหน้าแตงโมไว้แบบนี้นะคะ คว่ำหน้าแตงไว้แบบนี้นะ แล้วก็เฉือนเปลือกออกนะคะ เฉือนเปลือกออกทีละชิ้น เวลาเราหมุนนะคะ ให้เราใช้หมุนการหมุนถาดนะคะ อย่าหมุนที่ตัวแตงโมนะ ถ้าหมุนที่ตัวแตงโมแล้วจะให้หน้าแตงโมเละนะคะ จะทำให้หน้าแตงโมเละนะคะ ใช้การหมุนถาดนะคะ ใช้การหมุนถาดนะคะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ค้าขยับถาดหน่อย ปึ๊บ ใช้การหมุนถาดแบบนี้นะคะ เฉือนออกนะคะ ให้ออกเห็นเนื้อแดงๆแบบนี้นะคะ เวลาเปลือกที่เราเฉือนจะประมาณนี้เนาะ ค่อยๆเฉือนออกค่ะ อันไหนขาวๆเราก็เฉือนออกนะคะ เพราะถ้าเราเอาขาวๆไปด้วยเวลาเราวางในถาดมันจะดูไม่สวยดูไม่น่าทานนะคะ เฉือนออกหมดแล้วนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็หมุนนะคะผ่าครึ่งอีกรอบนึงนะคะ ผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ2 4 6 8เราจะได้ทั้งหมด8ชิ้นนะคะหั่นทีละชิ้นเลยค่ะ เอาออกมาแบบนี้ ดูตามขนาดนะคะถ้าขนาดประมาณนี้แม่ค้าจะหั่น3 ถึง 4นะคะดูที่ขนาดชิ้นนะคะ หั่นให้พอดีเนาะ ชิ้นนี้ใหญ่หน่อยก็จะหั่น4นะคะ หรือจะหั่นทีละ2ชิ้นก็ได้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแคะเม็ดแตงโมกันนะคะ เวลาหั่นเราใช้มีดใหญ่นะ เวลาแคะเม็ดแตงโมเราใช้มีดเล็กปลายแหลมนะคะจะทำให้ เนื้อตรงที่เราแคะไม่ใหญ่นะ เนี่ยค่ะเวลาเราแคะแล้วก็เอาเท่าที่เรามองเห็นนะคะ เม็ดแตงโมจริงๆแล้วสามารถทานได้นะ มีไขมันดีนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะมีไขมันดี เนี่ยค่ะ แล้วก็แคะออกนะคะ หรือใครหาแตงซอนย่าไม่ได้จริงๆก็เป็นแตงตอร์ปิโดหรือแตงอะไรก็ได้นะคะ แคะเม็ดออกแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแคะออกนะคะแต่อันไหนที่แบบว่าอยู่ลึกมากอะไรเงี้ยเราไม่ต้องคว้านไปนะเดี๋ยวมันจะเละนะคะ เนี่ยเอาเท่าที่เรามองเห็นแบบว่าเป็นแบบเงาดำๆหรืออะไรเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ แคะเม็ดออกนะคะ จริงๆลูกนี้ไม่ถือว่าสวยนะ ลูกนี้ไม่ถือว่าสวยนะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ บางทีตัวเลือกที่เราเลือกมามันก็มีไม่เยอะ เอาเท่าที่หาได้ค่ะ แล้วก็ที่เราคิดว่าโอเคดีที่สุดนะในณตรงนั้นแล้วเนาะ แตงโมนะคะ แต่ละลูกนะคะ จะหวานไม่เท่ากันนะคะ บางลูกนี่หวานเจี๊ยบเลย ถ้าหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ปกติเราจะใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ ถ้าหวานปกติเราจะอยู่ใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 40 ml นะคะ ในคลิปเนาะ ในคลิปน้ำแตงโมปั่นนะคะ แต่ถ้าแตงโมมาหวานเจี๊ยบเลย ลดลงมาเหลือ 30 ml นะคะ แต่ถ้าแตงลูกไหนแบบว่าหวานกลางๆ ไม่ได้หวานมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็ 40 ml ตามปกติได้เลยนะคะ เนี่ย วันนี้อาจจะพูดแบบว่าสั่นๆนิดนึง หิวข้าวไม่กินข้าวเช้าเลย <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ จะเที่ยงแล้วเนาะ วันนี้ลูกค้าเยอะหน่อยช่วงเช้านะคะ แต่ก็พยายามที่จะทำคลิปมาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ หลายๆคนถามว่าทำไมไม่ทำอยู่ในห้องเงียบๆหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราทำคนเดียวเนาะ เราก็ไม่มีเวลาที่จะย้ายของนู่นนี่นั่นไปนะคะ สะดวกหน้าร้านนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ตลาดสดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีเสียงอาจจะไม่ชัดเนาะ หลายๆคนถามว่าอยากเรียนสูตรน้ำผลไม้ปั่น ถ้าอยากเรียนก็สามารถทักมาใน Facebook ได้เลยนะคะ ชื่อว่ารัญชิดาวงชัยยาค่ะ รอเรือไม้หันอากาศยอผู้หญิง ชอช้างสระอิดอเด็กสระอานะคะ วอแหวนงองูค่ะ สระไอไม้มาลัยชอช้างยอยักษ์สระอานะคะ รูปโปรไฟล์เป็นรูปเดียวกันกับใน YouTube เลยนะคะ ทักมาก่อนได้ค่ะ ถามว่าเสียค่าเรียนไหม หลายๆคนถามว่าค่าเรียนเท่าไหร่นะคะ บอกเลยนะคะว่าไม่เรียกค่าเรียนนะ ไม่เรียกค่าเรียนนะคะ แล้วแต่จะให้ หรือใครไม่มีก็ไม่ให้ก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ถือว่าแบ่งปันความรู้กันไปประกอบอาชีพนะคะ ขอนอกเรื่องไปที่ องุ่นนิดนึงนะคะ <laughs> มีหลายๆคนถามว่าพี่น้ำองุ่นปั่นยังไงนะคะ องุ่นนะคะ แอปเปิลนะคะ สองตัวนี้เขาจะมีเปลือกนะคะ เวลาเราใส่เต็มแก้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกฝาดนะคะ จะออกฝาดนะคะ ให้ใส่แค่อย่างเช่น แอปเปิลน่ะให้ใส่ไม่เกิน5ชิ้นนะคะ ต่อแก้วนะคะ ถึงจะพอดีนะคะ องุ่นเหมือนกันค่ะองุ่นใส่แค่ประมาณ10-15 ลูกก็เต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่าเขามีเปลือกนะคะ ใส่เยอะจะฝาดนะคะ แค่เม็ดเสร็จแล้วเราก็มาจัดเรียงค่ะ จัดเรียงใส่ถาดไว้เลยนะคะไป จัดเรียงใส่ถาดไว้ขายนะคะ แล้วแต่นะคะว่าถนัดเรียงกันแบบไหนแต่แม่ค้าถนัดเรียงแบบนี้เนาะ สลับสลับกันไปนะคะ อันนี้จะหั่นทีละครึ่งลูกนะคะ อีกครึ่งลูกถ้าคิดว่าขายไม่หมดนะคะ ก็ให้เก็บแช่ไว้ก่อนเนาะ หั่นทีละครึ่งพอค่ะ หั่นทีละครึ่งพอ ใครถนัดเรียงแบบไหนก็แบบนั้นเลยเนาะนี่แม่ค้าถนัดเรียงสลับหัวหางกันไปนะคะ เอาที่แบบว่าให้ฝาปิดได้ แต่ถ้าตอนเช้าเลยนี่จะหั่นทีแล้วก็ใส่ถาดเป็นลูกไว้เลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าช่วงเช้าจะเยอะนะคะ จะหั่นไม่ทันนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้ออกสายแล้ว พอสายลูกค้าจะมาอีกทีก็หลังเที่ยงนะคะ แล้วก็อีกทีก็ช่วงเย็นเลยนะคะแม่ค้าก็จะหั่นไว้แค่นี้แค่พอขายนะคะ เป็นไปได้เวลาหั่นนะคะ อย่าให้เหลือนะคะ อย่าให้เหลือหั่นวันต่อวันพอนะคะ หลังบ่าย3 โมงแม่ค้าจะไม่หั่นของแล้วนะ แม่ค้าจะไม่หั่นของแล้วนะ เพราะว่าจะขายเฉพาะ เท่าที่มีนะคะ ยกเว้นส้มนะคะ อย่างลูกค้าสั่งน้ำส้มแล้วก็ทยอยหั่นทีละแก้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ การหั่นแตงโมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ